อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาพบอีกเช่นเคยนะครับ ในคาบที่ สิบห้า นะครับ เรื่องเดิมนะครับคือเรื่องของคำราชาศัพท์นะครับ แต่ว่าวันนี้เราอยู่ในหัวข้อสุดท้ายนะครับ คือคำสุภาพนั่นเองนะครับคุณลูก ก็คือคำสุภาพก็คือคำคำสุภาพเป็นคำที่ว่าใช้คู่กับคำสามัญที่เรารู้จักคำทั่วไปครับ แต่ว่าคำสุภาพจะทำให้มันมันดูดีกว่าครับ มันเหมาะสมกว่ากับคำสุภาพที่เราใช้อยู่นั่นเองนะครับ เราเราเราจึงมีการบัญญัติศัพท์คำสุภาพขึ้นมาแทนคำสามัญนั่นเองนะครับคุณลูก อ่ะเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างนะครับ เช่นว่าคำสามัญนะครับคำว่ากินนะครับก็คือเราใช้คำว่ารับประทาน ปลาไหล ปลายาว ผักบุ้ง ผักทอดยอด ปลาช่อน เรียกว่าปลาหาง ผักกระเฉดเรียกว่าผักรู้นอน ผักตบเรียกว่าผักสามหาว ผลแตงโมเรียกว่าผลอุดลิดนะครับ ปลาร้าเรียกว่าปลามัชฉะ หมาเรียกว่าสุนัข ใส่ขวดเรียกว่ากรอกขวดกะปิเหยื่อเคย ขนมจีนคือขนมเส้น อย่างเงี้ยครับคุณลูก เพราะว่าต้องการให้คำที่เรารู้จักเรียกทั่วไปให้มันดูดีขึ้นมาครับ เราจึงมีเป็นเขาเรียกว่าคำสุภาพขึ้นมาครับ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกกันนะครับ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับคุณลูกที่น่ารัก โอเคนะครับ อ่ะ โอเค พร้อมหรือยังเอ่ย หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ อ่าคุณลูกครับ ขี้ดินครับ ขี้ดิน ขี้ดินเราจะใช้คำสุภาพว่าอะไรดีครับ ลูกขี้ดิน ใช้ว่าอะไรดีครับ ขี้ดินก็มูลดินครับ อ่า มูลดิน เขียนเลยครับ มูลดิน มออูลอมูล ดออีนอดิน มูลดินนะครับ ถั่วงอกแล้วลูกถั่วงอก ถั่วงอกใช้คำว่าอะไรถั่วงอก ถั่วเพาะนะครับ ถั่วงอกคือถั่วเพาะ อ่า ถั่วที่เราเพาะขึ้นมาครับ เพาะจากถั่วอะไรบ้าง ถั่วเขียวนั่นเองครับ เราจะเพาะจากถั่วเขียวขึ้นมานะครับ ต่อไปผักบุ้งนะครับคุณลูก ผักบุ้ง ผักบุ้งคำสุภาพจะใช้คำว่าผักทอดยอดนะครับ เรียกว่าผักทอดยอดนะครับ
กูสอนมาเลย
ผักทอดยอด
กูสอนมาเลย
โอเคนะครับ ต่อไปผักกระเฉดล่ะครับคุณลูก ผักกระเฉด ผักกระเฉดคือผัก ผักกระเฉดที่ว่าคล้ายๆกับมายาลาบ เวลาเราไปแตะตัวมันแล้วมันก็จะจะหลับทันทีเรียกว่าผักรู้นอนนะครับ ผักรู้นอน โอเคครับ ผักรู้นอน ต่อไปนะครับ ต่อไปขนมจีนแล้วลูก ขนมจีนเมื่อกี้เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วนะครับ เมื่อกี้คำเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับ ขนมจีนคือขนมเส้นนั่นเองนะครับ อ่า ขนมจีนก็คือขนมเส้นนะครับ ขนมเส้น โอเคนะครับต่อไปข้อที่หกครับกล้วยบวชชีกล้วยบวชชีใช้คำว่าอะไรดีให้มันดูสุภาพขึ้นมาคือนารีจำศีลนะครับ นารีจำศีล นารีจำศีล
มีเหรอว่าเขาชน
อ่าต่อไปนะครับฝักทองครับฟักทองฟักทองใช้คำว่าฟักเหลืองนะครับฟักทองคือฟักเหลืองเองนะครับ ฟักทองคือฟักเหลือง
ที่ไหนมา
อ่าครับคุณลูกเดี๋ยวขออีกหน้าหนึ่งนะนอกจากหน้านี้แล้วนะครับคุณลูกขออีกหน้าหนึ่งเพราะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วในเรื่องนี้นะครับหน้าที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ อ่าเปิดหรือยังเอ่ยหน้าหนึ่งร้อยสิบห้า อ่าโอเคนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับอันนี้คือเป็นการรวมคำนะครับการใช้คำราชาศัพท์นะครับในข้อที่หนึ่งนะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์เรื่องหัวใจนักรบคำว่าคำที่ขีด ตัวหนานะครับทรงพระราชนิพนธ์คืออะไรเอ่ยคือแต่งหนังสือนะครับโอเคนะครับแต่งหนังสือนะครับ แต่งหนังสือ
มันจะเห็นนะครูเขียน
อ่าโอเคนะครับต่อไปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารบกที่โรงเรียนนายร้อยชั้นสูง ทหารบก โกรสลิสเตอร์ เฟลเดประเทศเยอรมนีนะครับคำว่าทรงสำเร็จการศึกษาคืออะไรครับ คือ คือเรียนจบนั่นเองนะครับเรียนจบนะครับอ่า ทรงสำเร็จการศึกษาก็คือเรียนจบนั่นเองนะครับ เรียนจบ ต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะครับปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จแปรพระราชฐานมายังเกาะสีชังคำว่าแปรพระราชฐานแปลว่าอะไรลูกแปรพระราชฐานแปลว่าอะไรเอ่ย อ้าวลูกลูกลองดูในหนังสือเรียนนะครับหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับแปรพระราชฐานแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพักผ่อนนะครับ พักผ่อนหรือว่าพักร้อนนะครับอ่าพักผ่อนหรือพักร้อนนะครับ พักผ่อน
คุณอาดาวิยองยิงไปไหน
นะครับแปลว่าพักผ่อนก็ได้แปลว่าพักร้อนก็ได้นะครับ พักร้อนก็ได้นะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทรงมีพระราชหัตถเลขาไปยังพระโอรสพระธิดาข้อสี่มีสองคำด้วยกันครับเอาคำแรกก่อนทรงมีพระราชหัตถเลขาครับแปลว่าอะไรเอ่ยลูกในหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้าแปลว่าอะไรครับทรงพระ ทรงพระราชหัตถเลขาแปลว่าอะไรครับแปลว่าเขียนจดหมายนะครับอ้าวเราเขียนข้างบนก่อนนะ เขียนจดหมายนะครับ เขียนจดหมาย แล้วก็อีกคำหนึ่งพระโอรสพระธิดา พระโอรสพระธิดาก็คือลูกชายและก็ลูกสาวนั่นเองนะครับ ลูกชายลูกสาวนะครับ เขียนคนละบรรทัดนะครับ ลูกชายลูกสาว ให้เขียนคนละบรรทัดเพื่อว่าเราจะได้เห็นถึงข้อแตกต่างนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานคำขวัญวันเด็กเนื่องในวันเด็กแห่งชาติคำว่าพระราชทาน ครับพระราชทานใช้คำราชาศัพท์ว่าไงครับ ลูกลองดูในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับไปใช้คำว่าอะไรครับคำว่าให้นั่นเองนะครับ พระราชทานก็คือให้นั่นเองนะครับพลโลก โอเคนะครับอ่าวันนี้ไม่ยากนะครับ ก็คือคำราชาศัพท์ก็จบแค่แค่หน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะครับ วันนี้หากว่าใครมีข้อสงสัยนะครับ ก็ซักถามมาในไลน์ส่วนตัวได้นะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์